ณงานงานนี้ครับมีการจับ Lucky Draw กันด้วย เป็นของรางวัลจากบอสทั้งหมดรวมมูลค่านะครับวันหนึ่งล้านบาทครับ ดูหางบัตรของคุณให้ดี หมายเลข ห้าเก้าหนึ่งเก้า ครับ แปดเก้าเก้าหก ครับ
หกศูนย์หนึ่งสองมีไหม มาแล้วครับวิ่งมาแล้วฮะ
เชิญครับ รับรางวัลจากบอสต่ายได้เลยครับ รางวัลจากบอสโอมกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิกตองทองคำหนักหนึ่งบาทจากบอสหมอเอกนะครับ รางวัล ไอโฟน สิบสี่ นะครับจากพี่ปีเตอร์ครับ กระเป๋ากุชชี่เป็นบอสดาและบอสป๊อปนะครับ MacBook Pro จากบอสแลบครับ รางวัลจากบอสแม่หญิงครับ กระเป๋าหลุยส์วิกตองสปีดี้ครับ ของบอสออฟบอสจอยครับ เงินสด ห้าหมื่น บาท เงินสด หนึ่งแสน บาทจากบอสสวยครับ รางวัลจากบอสวินกระเป๋า Prada ครับ รางวัลจากบอสปันกระเป๋า Lady Dior ครับ รางวัลสุดท้ายในวันนี้ครับ Channel Boy จาก Big Boss Paul ครับ
และคนที่ได้นะครับได้แก่ผู้ที่มีบัตรหมายเลข ขึ้นต้นด้วย ห้าเจ็ดสามสอง ครับ
ขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีที่สุดในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้เราแจกกันกระหน่ำมากเลย ปรบมือดังๆครั้งให้กับ Big Boss Paul นะครับ